สวัสดีครับผมเพื่อนๆ Thai Marine นะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้ว วันนี้นะครับผมจะมาแจ้งเพื่อนๆนะครับว่าผมมีเครื่องรุ่นไหนนะครับผมที่พร้อมจะส่งให้เพื่อนๆบ้างนะครับผมเพื่อนๆต้องการใช้ใช่ไหมครับ สั่งมาแล้วแบบว่าพร้อมส่งได้ทันทีเลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนี่นะครับเครื่องของทางร้านเราที่พร้อมจัดส่งนะครับผมมีทั้งเครื่องเรือและมอเตอร์ไกด์นะครับผม มาเริ่มต้นที่เครื่องแรกนะครับ ตัวนี้จะแบรนด์ทางไกลนะครับผม เครื่อง 3.6 แรงม้า 2 จังหวะนะครับ เป็นเครื่องเรือเล็กๆเกาะกับเรือเล็กๆ ไม่เกิน 8 ฟุตนะครับ เรือยาง เรือไฟเบอร์ เรืออลูนะครับ เรือคายัก เรือยางเป่าลมนะครับ สามารถแปลงใส่ได้เลยนะครับพวกนี้ เอาไปเกาะกับเรือแล้วนะครับ ความเร็วก็จะประมาณไปเรื่อยๆครับ ไม่เกิน 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เครื่องตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6,500 บาท สินค้ามีพร้อมจัดส่ง มีรับประกันนะครับผม ต่อไปเครื่องทางไกลเหมือนกันนะครับ 4 แรงม้า 2 จังหวะ เครื่องตัวนี้จะมีเกียร์เข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้จะมีเกียร์เดินหน้า เกียร์ว่างนะครับ สามารถถอยหลังได้ทั้งหมดนะครับ เครื่องเรือของเรา ตัวนี้ก็จะขยับสเปคเครื่องขึ้นมาอีกนิดนึงครับผม สามารถเกาะกับเรือใหญ่ขึ้นมา เรือไฟเบอร์หนาๆหนักๆขึ้นมาได้อีกนิดนึงอีก step หนึ่งนะครับผม แต่การซื้อเครื่องเรือดูเครื่องเรือให้เหมาะสมกับเรือนะครับ เป็นหลักดีกว่านะครับ ผมว่านะครับ ตัวนี้ราคา 14,900 บาท มีรับประกันนะครับ อะไหล่เบิกได้ทุกชิ้นนะครับ ต่อไปเครื่องทางไกลเหมือนกันครับ เป็น 6 แรงม้า 2 จังหวะนะครับ เครื่องทั้งหมดจะมีถังน้ำมันในตัวนะครับ ตัวนี้จะขยับขึ้นมามีเกียร์ถอยหลังนะครับ เกียร์เดินหน้าเกียร์ว่างและเกียร์ถอยหลัง ตัวนี้เริ่มเกาะเรือ 10 ฟุตแล้วนะครับผม เรือยางใหญ่ๆได้แล้วนะครับผม ราคาอยู่ที่ 17,900 บาทนะครับ เครื่องที่ผมขายทั้งหมดจะเป็นเครื่องหางสั้นนะครับ เกาะกับเรือบ้านเราได้ทุกโมเลยนะครับผม ต่อไปนะครับ จะเป็นแบรนด์หวงเจียนะครับ แบรนด์นี้จะเป็นเครื่อง 4 จังหวะนะครับ แต่ 6 แรงม้าเหมือนกัน เครื่องหางสั้นนะครับ มีถังน้ำมันในตัว สามารถต่อถังแยกได้นะครับ ถังใบใหญ่สำหรับเดินทางไกลๆแล้วนะครับ ตัวนี้เกาะเรือ 10 ฟุต 11 ฟุตได้เลยนะครับ เครื่อง 6 แรงก็ถ้าไปเกาะกับเรือ 11 ฟุตก็ถือว่าไปเรื่อยๆนะครับ ราคาอยู่ที่ 22,900 บาท ราคาถูกมากนะครับสำหรับเครื่อง 4 จังหวะนะครับ ตัวใหม่ๆแบบนี้นะครับ เครื่องตัวนี้จะมี 8 แรงด้วยนะครับ 8 แรงจะเป็นตัวนี้นะครับ มีสต็อกพร้อมจัดส่งเลยนะครับผม เครื่องสวยมากเลยนะครับ เครื่อง 8 แรงตัวนี้ราคาอยู่ที่ 26,900 บาทนะครับ อะไหล่มีทุกชิ้นนะครับ เบิกอะไหล่ได้ทุกชิ้นครับผม สินค้ามีรับประกันทุกตัวนะครับผม ต่อไปครับ นี่เลยครับผม เครื่อง 15 แรงหัวมนนะครับผม ตัวนี้นะครับแบรนด์หวงเจียเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น 2 จังหวะนะครับ หางสั้นเกาะกับเรือบ้านเราได้ทุกโมนะครับ ตัวนี้จะมีถังน้ำมันแถมนะครับอะไหล่แถมครบเลยนะครับผม มีเกียร์เดินหน้า เกียร์ว่าง เกียร์ถอยหลังนะครับ เครื่องนี้ก็ถือว่านิยมมากนะครับผม สวยมากนะครับ ใช้อะไหล่ตัวเดียวกับยามาฮ่าได้เลยนะครับ อะไหล่ผมสามารถเบิกให้ลูกค้าได้ทุกชิ้นนะครับผม สินค้ามีรับประกันนะครับ ตัวนี้ราคา 36,900 บาทนะครับผม 2 จังหวะนะครับ 15 แรงเหมือนกันครับ แบรนด์หวงเจียนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 4 จังหวะนะครับผม เครื่องสวยนะครับผม แล้วก็ดูแข็งแรงทนทานมากนะครับผม ตัวนี้เครื่อง 4 จังหวะ มีเกียร์เดินหน้าถอยหลังเกียร์ว่างนะครับผม นี่ครับ สามารถใส่ชุดพวงมาลัยได้ตรงนี้เลยนะครับผม มีเซ็นเซอร์จับให้ด้วยนะครับผม เครื่องตัวนี้ก็มาตรฐานแล้วครับ 4 จังหวะนะครับ เครื่องหางสั้น สามารถเกาะกับเรือบ้านเราได้ทุกโมนะครับผม อะไหล่เบิกได้ทุกชิ้นครับ เครื่องมีรับประกันนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 42,900 บาทนะครับ ถือว่าถูกมากๆนะครับ ผมมาทำให้เพื่อนๆ ต่อไปครับผม เป็นมอเตอร์ไกด์นะครับ นี่มอเตอร์ไกด์ของผมนะครับ จะขายแบรนด์ไฮโบรนะครับผม นี่ครับ มีอยู่ 3 ขนาดนะครับผม 34 ปอนด์ 44 ปอนด์ และ 54 ปอนด์นะครับผม เดินหน้า 5 สปีด ถอยหลัง 3 สปีดนะครับ แขนตัวนี้สามารถพับได้สั้นยาวนะครับ นี่ครับผม แกนจะเป็นสแตนเลสนะครับผม มอเตอร์ตัวใหญ่แล้วนะครับผม แอมป์เต็มนะครับผม ระบบไฟนะครับผมจะมีระบบ safety ตัดไฟอัตโนมัติให้นะครับ เมื่อเจออุบัติเหตุนะครับ ฟันหิน ฟันไม้นะครับ หรือใบพัดเกี่ยวถุงนะครับผม มอเตอร์จะตัดอัตโนมัติให้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟบอกสถานะนะครับ แบตเตอรี่เหลือกี่ขีดอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ จะเป็นตัวที่ประหยัดแบตมากเลยครับผม สินค้าตัวนี้มีรับประกันนะครับ สามารถเบิกอะไหล่ได้ทุกชิ้นเช่นกันครับผมเพื่อนๆ น่าใช้มากครับผม โอเคนะครับผมเพื่อนๆ เครื่องที่แจ้งมาทั้งหมดนี้นะครับผมทางร้านเรามีสต็อกพร้อมจัดส่งให้เพื่อนๆเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ Thai Marine ไว้ด้วยนะครับ ผมทำเครื่องใหม่นะครับ เครื่องจีนมีอะไหล่นะครับ สามารถเบิกได้ทุกชิ้นนะครับ เครื่องมีรับประกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับ จะทำเครื่องดีๆ เครื่องราคาถูกมาให้เพื่อนๆได้ใช้กันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ